แพรวพราวตอบชัด เรื่องป้ากับลุงในการถ่ายคลิปน้องนาริตะกับน้องโตเกียว และให้สิทธิ์โดยชอบธรรมเป็นคนดูแลน้องนาริตะกับน้องโตเกียวค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ แพรวพราวแสงทองได้ไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ซึ่งเป็นรายการสดเนาะซึ่งมีพิธีกรสาวคุณหนิงปณิตาเนี่ยเป็นพิธีกร และมีช่วงหนึ่งบางช่วงที่ ทางพิธีกรเนี่ยได้ถามถึงเรื่องป้าแจ๋วกับลุงเคนที่เป็นคนดูแลน้องนาริตะกับน้องโตเกียว และถ่ายคลิปน้องนาริตะกับน้องโตเกียวลงอยู่บ่อยๆ ซึ่งแพรวพราวบอกว่าทางคุณพ่อเนี่ยก็บอกโอเคเนาะซีจีให้คนอื่นเนี่ยถ่ายคลิปลูกๆลงทางโซเชียลมีเดียและแพรวพราวก็บอกอีกว่าแพรวพราวเนี่ยได้ยกสิทธิ์ในการดูแลลูกทั้งสองคนให้กับป้ากับลุงโดยชอบธรรมตามกฎหมายค่ะพี่น้อง ก็คือเพิ่นบอกว่า ลูกทั้งสองเนี่ย ป้ากับลุงอ่ะเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆเพิ่นกะให้อยู่ในความดูแลของป้ากับลุงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปฟังบางช่วงที่บอสแพรวเนี่ยเพิ่นได้ตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวนะคะ
ป้ากับลุงป้ากับลุงซึ่งเป็นพี่สาวของแพรวเนี่ยเขาก็ไม่โอเคที่จะให้ป้าถ่ายคลิปน้องไปลงอย่างเงี้ยแต่คือใดๆคือหลักๆเลยตั้งแต่เล็กจนณปัจจุบันป้ากับลุงเป็นคนเลี้ยง
อ่ะ เป็นคนเลี้ยงลูกค่ะ
เป็นคนเลี้ยงหลักๆใช่แล้วทีเนี้ยแฟนคลับก็แบบป้าไม่ถ่ายคลิปหน่อยล่ะป้าไม่ถ่ายไม่ไลฟ์สด
ค่ะ
อ่ะเขาก็ตามดูมา
บ้างล่ะ
อืม
อยู่
ใช่ค่ะอ่าสำหรับคนอื่นอย่างเช่นอ่าสมมติว่าเขาคุณพ่อเขาไม่โอเคกับการที่จะให้คนอื่นถ่ายคอนเทนต์ลูกอันนี้หนูก็ไม่ติดนะถ้าเขาถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นสิทธิ์ของพ่ออ่าที่ถูกต้องตามกฎหมายถ้า
ค่ะ
ค่ะ
เขาไม่ยอมใช่ไหมคะอันนี้หนูไม่ติดแต่ป้ากับลุงเนี่ยหนูไม่
ยังไงก็ญาติพี่น้องเนอะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อ่า อันนี้คือทางฝ่ายชายยื่นโนติสให้เรานะคะคุณผู้ชมทางฝ่ายชายยื่นโนติสให้น้องอ่ะโอเคแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขกันไปในในครอบครัวเราแต่ขอว่ายังไงป้ากับลุงก็คือญาติพี่น้อง
ค่ะ มันก็เหมือนเขาก็เป็นผู้ปกครองเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะและอีกอย่างคือหนูก็มอบอำนาจให้เขาเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมแล้วอืมค่ะ
อ่าโอเค
อืม
ข้อที่สองเพราะฉะนั้นหนูหนูก็อยากบอกทุกคนเหมือนกันว่าเหมือนทัวร์ไปลงป้ากับลุงเนี่ยที่จริงอ่ะ
ข้อที่สอง
ตอนที่เกิดเรื่องหลังที่หลังจากที่เกิดเรื่องเมื่ออ่าหลังจากประมาณหนึ่งเดือนคือหนูก็คิดหลายๆอย่างแล้วก็ปรึกษาทนายอะไรเงี้ยหนูก็กลัวปัญหามันตามมาหลายอย่างใช่ไหมหนูก็เลยทำเรื่องให้ป้ากับลุงเป็นผู้แทนโดยชอบชอบโดยกฎหมายโดยมีทนายอะไรคือเอกสารคือครบค่ะ
ค่ะ คือถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ค่ะตั้งแต่วันต้นประมาณต้นเดือนเมษาที่หนูทำอะตรงเนี้ย
ค่ะ
อ่าแล้วก็ป้ากับลุงป้ากับลุงซึ่งเป็นพี่
นี่นะคะก็คือคำตอบจากบอสแพรวเนาะก็คือเพิ่นได้บอกได้อธิบายเกี่ยวกับกรณีของลุงเคนกับป้าแจ๋วเนาะที่ทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็คือขอห้ามให้บุคคลอื่นเนี่ยถ่ายคลิปนาริตะกับโตเกียว ซึ่งบอสแพรวก็บอกแล้วว่าถ้าเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ป้าแจ๋วกับลุงเคนเนี่ยบอสแพรวก็บ่ติดอีหยังก็คือห้ามก็ห้ามบ่ให้คนอื่นถ่ายก็คือบ่ให้ถ่ายแต่ป้าแจ๋วกับลุงเคนเนี่ยก็คือเป็นคนที่ดูแลเลี้ยงดูนาริตะกับโตเกียวมาตั้งแต่เกิด อืม ตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่ยังเป็นแบเบาะอยู่ และแพรวพราวเองก็ได้มอบสิทธิ์โดยชอบธรรม มอบสิทธิผู้แทนโดยชอบธรรมตามกฎหมายให้กับป้าแจ๋วกับลุงเคนในการดูแลน้องนาริตะกับน้องโตเกียวอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยการทำสัญญานี้ขึ้นมาในการทำหนังสือมอบอำนาจนี้ขึ้นมาผ่านทางทีมทนายเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือคำตอบจากบอสแพ้วนะคะ ในกรณีที่ป้าแจ๋วกับลุงเคนมันมีหลายๆคนที่ทัวร์ไปลงป้ากับลุงเนาะว่าทำไมถ่ายคลิปหลานทั้งๆที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็สั่งห้ามให้บุคคลอื่นนำน้องนาริตะกับน้องโตเกียวไปถ่ายคลิป ซึ่งแพรพราวก็อยากจะอธิบายตรงนี้ว่าขอเว้นไว้ก็คือป้ากับลุง เพราะป้ากับลุงเนี่ยก็เป็นคนดูแลน้องมาตั้งแต่น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบอสแพรวก็เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอ่ะเรื่องป้ากับลุงเนี่ยก็อยากให้เคลียร์กันตรงนี้ว่าบอสแพรวเนี่ยเพิ่นได้ทำหนังสือมอบอำนาจให้ป้ากับลุงเนี่ยเป็นผู้แทนโดยชอบธรรม โดยมีอำนาจในการจัดการแทนทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของน้องนาริตะกับน้องโตเกียวบ่ว่าสิเป็นการพาไปอ่าไปสถานที่ต่างๆ พาไปห้าง พาไปโรงพยาบาล พาไปโรงเรียนคือพาไปได้ทุกที่ โดยบอสแพรวเนี่ยเพิ่นทำหนังสือเอกสารยินยอมมอบอำนาจเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็ถกเถียงกันขึ้นมาว่า อ้าว แล้วจะมอบอำนาจฝ่ายเดียวได้อย่างไร ในเมื่อฟังพ่อเนี่ยก็บ่ยังก็ไม่ได้ยินยอมด้วยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ให้เป็นในเป็นในขั้นตอนของกฎหมายไป ซึ่งหลายๆคนก็สงสัยว่ามอบอำนาจฝ่ายเดียวได้ไหม มอบอำนาจแค่แม่ มอบให้ป้าเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมได้เหรอ ทั้งๆที่น้องมีพ่อก็คือมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นพ่อ แล้วทำไมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยไม่รับรู้เรื่องนี้ไม่ได้เซ็นเอกสารตัวนี้ ซึ่งเฮาก็ยังบ่รู้ในรายละเอียดของเรื่องกฎหมายนี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องรอทีมของทีมทนายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของบอสแพรวเนี่ยเพิ่นหันหน้าเข้าคุยกัน เพิ่นคุยหารือกันหาข้อตกลงกัน ซึ่งแต่ละฝ่ายเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้อยากฟาดฟันกันอยู่แล้วเนาะ ตามที่เคยฟังอ่าท่านทนายชายพัฒน์เพิ่นออกว่าก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาหาข้อตกลงกัน มาคุยมาหาข้อยุติกัน ไม่อยากบ่อยากฟาดฟันกันก็คือหาข้อยุติมานั่งพูดคุยหาทางออกกัน ดีกว่าสิมาฟาดฟันกันเพื่อแย่งลูกเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเพิ่นก็บ่ได้แย่งลูก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเพิ่นก็บอกเราว่าบ่เคยคิดแย่งลูกมาจากแพรวพราว แต่ที่ต้องการเนี่ยก็คือเวลาในการดูแลลูก เวลาในการอยู่กับลูก เวลาในการเจอลูกเนาะ ซึ่งเรื่องนี้น่ะบอสแพรวก็ได้บอกเราว่าก็ยังรอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมาเจอลูก ก็คือมันยังรอเจอกันสามคนพ่อแม่ลูกได้ตลอดนะ ซึ่งบอสแพรวเพิ่นก็บอกว่ายังไม่ไปไหนก็คือยังรอยังอยู่ตรงนี้ก็อยากให้หาเวลามาคุยกัน อยากให้หาเวลามาเจอกัน และก็ขอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็คือ อย่าพูดเรื่องครอบครัวออกสื่อเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบอสแพรวก็ได้บอกแบบนี้นะคะ
ที่แบบว่าหนูยังมีแชทนะที่แบบว่าหาเวลาว่างหน่อยสิ
อ่ะ อืม
ให้ให้อ่ามาอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูก
ค่ะ อืม
เราเป็นคนพิมพ์หรือเขาเป็นคนพิมพ์
หนูเป็นคนพิมพ์
เราพิมพ์หาเขาคราวนี้ไหนๆวันนี้ได้มาเคลียร์ใจได้มาเคลียร์ในเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วถ้าเขาดูรายการอยู่
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้าง
ก็อยากบอกว่าอยากหาอยากให้เขาหาเวลาว่างอ่ามาอยู่เพื่อที่จะอยู่กับลูกอยู่กับแม่ให้ลูกได้เห็นว่าอ้าวพ่อแม่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะให้พ่อแม่
อืมค่ะ
อยู่อยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกอาจจะไม่ต้องลงสื่อก็ได้เพราะว่าเราก็เข้าใจว่า
ค่ะ อา
F เอฟ ซี ทางฝ่ายเขาก็แบบแอนตี้เราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
F เอฟ ซี ทางฝ่ายเราก็อาจจะอ่าไม่ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันก็จะมี เอฟ ซี กลุ่มหนึ่งที่เขากลางๆก็มีเยอะเหมือนกัน
ก็เป็นกำลังใจ
อืม
ใช่เป็นกำลังใจให้เหมือนกันแต่เราไม่สามารถที่จะไปห้ามความคิดของทั้งสองฝ่ายได้เข้าใจไหมคะหนูก็อยากให้เขาหาเวลามาไม่ต้องลงสื่อไม่ต้องทำคอนเทนต์อะไรคืออ่ะว่างๆอ่ะมาอยู่กับลูกเล่นกับลูกถึงความรู้สึกมันจะไม่
อืม
มันจะไม่ได้รักกันแล้วอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ
เออค่ะ แล้วอยากจะบอกอะไรกับคนที่
นี่นะคะก็คือเป็นคำพูดของบอสแพรวเนาะที่เพิ่นได้ออกมาพูดในรายการคุยแซ่บโชว์ก็คืออยากให้บอสบิ๊กเนี่ยก็คือถ้าว่างก็หาเวลามาอยู่นำกันพ่อแม่ลูกเนาะไม่จำเป็นต้องออกสื่อไม่จำเป็นต้องถ่ายคอนเทนต์อะไรก็ได้แค่มาอยู่ให้ลูกเห็นว่าพ่อกับแม่กับลูกก็ยังมีกิจกรรมทำร่วมกันถึงบ่ได้ฮักกันแล้วก็มาอยู่แล้วก็ทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้ลูกก็แค่นั้นพอเนาะส่วนเรื่องของป้าแจ๋วก็เคลียร์แล้วนะคะว่าบอสแพรวเนี่ยได้มอบสิทธิ์ผู้แทนโดยชอบธรรมมอบอำนาจให้กับป้ากับลุงเนี่ยเป็นคนดูแลน้องโตเกียวกับน้องนาริตะโดยชอบธรรมโดยบอสแพรวก็ทำสัญทำสัญญามอบอำนาจทำเอกสารมอบอำนาจผ่านทางทีมงานทนายซึ่งทำมาแล้วเมื่อเดือนเมษายนตั้งแต่เกิดเรื่องใหม่ๆตั้งแต่มีปัญหาใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือคำชี้แจงจากผู้หญิงที่ชื่อแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้องเนี่ยขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ